นับตั้งแต่วันเสาร์ที่หนึ่งเมษายนปีที่แล้ว บนเวทีประกวดความงามแห่งนี้ จากความหวัง ความตื่นเต้น ความกดดันต่างๆ กลายมาเป็นความภูมิใจของตัวดิฉันเอง ที่สามารถก้าวเข้ามายืนณจุดจุดนี้ได้ ช่วงเวลานั้น ดิฉันพร้อมที่จะรับภารกิจที่สืบทอดต่อกันมาในตำแหน่ง อันมีเกียรตินี้ ไม่ว่าจะเป็นภาระที่หนักและเหนื่อยเพียงใดก็ตามในช่วงปีที่ผ่านมานี้ ดิฉันได้พบปะกับผู้คนในแวดวงต่างๆมากมาย ได้เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ได้พบ ได้เห็น ได้สัมผัสกับเหตุการณ์ต่างๆ ในอีกแง่มุมหนึ่งซึ่งไม่เคยพบมาก่อน ภารกิจที่ดิฉันได้ปฏิบัติมา ล้วนเป็นประสบการณ์ใหม่ในชีวิต ซึ่งประสบการณ์เหล่านั้น ล้วนแต่จะเป็นกำลังใจและพลังให้กับวันพรุ่งนี้ของดิฉัน ความตื่นเต้น ความดีใจ และความสุข ที่ดิฉันเคยได้รับจากตำแหน่งที่ทุกคนมอบให้ในฐานะ นางสาวไทย ความภูมิใจจากตำแหน่งที่ทุกคนยอมรับ กำลังจะเกิดขึ้นกับใครคนใดคนหนึ่งบนเวทีนี้ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ดิฉันขอแสดงความยินดีกับเธอผู้นั้น และขอให้เธอผู้นั้นได้พบกับความสุข ดังเช่นที่ดิฉันได้รับมาแล้ว ขอบคุณค่ะ